สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอกนะครับ วันนี้ก็มาอัพ เอ่อเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้คุณลูกค้านะครับ อันนี้คีย์บอร์ดคุณลูกค้าครับ ไม่สามารถกดได้เลยนะครับ โดนความชื้นนะครับว่าคีย์บอร์ดเสียนะครับ อันนี้ก็ ทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีลูกค้ายังไม่สะดวกให้ password test เครื่องนะครับ แต่ก็คือกดได้ทุกปุ่มปกติครับ จากคีย์บอร์ดเก่าคุณลูกค้านี่ไม่สามารถกดได้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเรื่อง Mac เอ่อ MacBook ปี เอ สองหนึ่ง สองหนึ่งห้าเก้า รุ่นนี้ถ้ามีคีย์บอร์ด ไม่สามารถกดได้หรือว่า touch bar เสียก็มาให้ทางร้านตรวจเช็คหรือเปลี่ยนได้นะครับ ทางร้านก็ยินดี ตรวจเช็คให้ได้นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนรอรับกลับได้เลยนะครับ ก็ร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด สิบ สาขาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศกนะครับผม เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ครับเดอะมอลล์ท่าพระครับสาขายูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวสาขาวัชรพลนะครับผม แล้วก็สาขาเมกะบางนาครับสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนานะครับ แล้วก็ มีสาขาจันทบุรีครับผมลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ก็ สำหรับลูกค้าสะดวกก็แวะใช้บริการได้เลยครับ หรือว่าสอบถามมาทาง เพจ Smile IT Service Facebook ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ